เย้ตัวนี้
ว้าว
รถเทดินนะฮะ นี่เป็นงาน
รถยกต่างหาก
มาใหม่เลยเทดินด้วยเครนด้วยผสมกันเลยอ่ะ
<laughs>
นี่ดูพลาสติกก่อน
ไหนไหนไหน
หนา
น่าเล่นน่าเล่นใช้ได้ไหนไหนไหนทำอะไรได้บ้าง
ใช่แล้วก็เลื่อนตรงนี้ออกมาได้ ฟึบ ฟึบ
โอ
ตัวนี้งอ้ได้หมดเลย
อืม
แล้วก็มีเสียงมีไฟ เชฟ
อืม มีไฟด้วยแฮะ
กดซ้ำที่เดิมทีนี้เรามาจุดตรงนี้ดีกว่าไอ้รถคันนี้มันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับเด็กประมาณสัก4 ขวบขึ้นไปเนาะเพราะว่าชิ้นส่วนมันจะมีอยู่80ชิ้นเลย
อืม ถอดได้ละเอียดยิบ
นี่ถอดละเอียดยิบเลยสำหรับเด็กที่ชอบวิศวกรรมนี่มีล้อ
แต่ฝึกสมาธิดีมากนะอันเนี้ย
อันนี้แบบงานแบบทำรับเด็กแบบชอบสายวิศวะโดยตรงเลยอ่ะ
เออใครชอบเล่นเลโก้เบื่อแล้วก็มาเล่นตัวงาน DIY แหละอืม
ใช่ใช่ใช่ประกอบขึ้นมาเป็นรถประกอบไปประกอบมาถอดไปถอดมา
<laughs> นี่นี่นี่สวยไหนลองยกเครนมันขึ้นสิ
ใช่ ยกเครนมันขึ้นได้
ชิบ
ชึบนี่
นี่ นี่
นี่
นี่เอาไว้ยกเอาไว้ลูดเอาไว้เท
ลองดูฮะ
จริงๆตัวนี้เอาไปเล่นกับทรายเล่นกับอะไรได้หมดเนาะ
ดีไซน์โฉบเฉี่ยวรอบคัน มันเล่นได้จริงอยู่แล้วแต่มันคือเอามาให้เด็กถอดซะส่วนใหญ่ไง
อืม สวยนะ
ใช่
อืมโอเค
ละเอียดยิบ